สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้มีเมนูแซ่บๆมาชวนเพื่อนๆทำกันค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำยำไส้ตันกันค่ะ ทำกันแบบง่ายๆอร่อยๆนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนค่ะ ทานอะไรไม่อร่อยนะคะ เรามาจัดยำแซ่บๆกันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ปริมาณส่วนผสมแปะให้ตรงนี้นะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ นำไส้ตันไปล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็มาต้มแบบนี้นะคะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ต้มจนสุกเลยค่ะ ระหว่างรอเรามาดูส่วนผสมของน้ำยำกันค่ะ พริกแดงนะคะ ตามชอบค่ะ กระเทียมโทนดองนะคะ แล้วก็กระเทียมจีนค่ะ หอมใหญ่พริกขี้หนูนะคะ ขึ้นช่ายผักชี แล้วก็มะเขือเทศ อันนี้จะเป็นน้ำตาลเคี่ยวค่ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำมะนาวค่ะ เดี๋ยวจะมีน้ำปลานะคะ อันนี้คือผงนัวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ นี่จะเป็นน้ำปลาค่ะ ไม่ได้วางให้ดูนะคะ จะเอาใส่ในที่ปั่นไว้เลยค่ะ นำส่วนผสมที่เป็นน้ำทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะเป็นกระเทียมนะคะ พริกค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะ ปั่นพอหยาบๆค่ะ เอาหยาบประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ไส้ตันก็สุกเรียบร้อยนะคะ น้ำยำเราก็ปั่นเรียบร้อยค่ะ เหลือแต่ผสมอย่างเดียวนะคะ แล้วก็หั่นไส้ให้เป็นชิ้นตามที่เราชอบค่ะ นี่นะคะ น้ำยำที่เราปั่นไว้ค่ะ ใส่พริกขี้หนูลงไปเพิ่มได้นะคะ ความเผ็ดนี้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ หั่นเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมายำกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ตามด้วยน้ำยำนะคะ แค่คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำไส้ตันแบบแซ่บๆนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากค่ะ แต่ทำทีไรก็แซ่บทุกทีนะคะ รับรองความอร่อยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ วันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ